สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ สิบแปด กันยายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ก็ได้ฤกษ์ปล่อยรถใหม่ สองคันนะฮะ คันนี้ก็จะเป็น HONDA Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัวล้อแม็กนะฮะตัวท็อปเลยนะครับ แล้วก็อีกคันหนึ่งก็จะเป็น HONDA Wave หนึ่งร้อยสิบ ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะครับ สองรุ่นนี้ราคาต่างกันอยู่ สองพัน บาทนะครับ เพื่อนๆพี่ๆชอบคันไหนนะฮะชอบล้อแม็กหรือว่าชอบล้อซี่ลวดนะครับ ตัวนี้ก็เครื่องตัวเดียวกันนะฮะสตาร์ทมือเหมือนกันนะแตกต่างกันแค่ล้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับล้อซี่ลวดนี้จะเป็นดุมใหม่นะครับ ล้อซี่ลวดนี่จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะ นี่สวยงามเลยนะฮะสีน้ำเงินดำนี่สวยนะครับ ส่วนล้อแม็กนะฮะล้อแม็กนี่จดทะเบียนนี้จะเป็นสีน้ำเงินนะฮะ ล้อแม็กนี่มีให้เลือกอยู่ห้าสีนะฮะก็จะมีสีน้ำเงินสีแดงสีดำเหลืองสีขาวน้ำเงินแล้วก็สีเทาดำนะฮะส่วนล้อซี่ลวดนะครับมีให้เลือกอยู่ สามสีนะครับก็จะมีสีน้ำเงินดำสีแดงดำแล้วก็สีดำเหลืองนะครับ ส่วนราคาก็ต่างกันอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ เวฟร้อยสิบล้อแม็กนี่เงินสด สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนเลยนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับอันนี้ก็คือราคารวมจดทะเบียนเหมือนกันนะครับ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับนี่ฮะ สีน้ำเงินดำนี่ก็สวยนะฮะ ใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับสองรุ่นนี้เครื่องตัวเดียวกันนะครับอัตราประหยัดน้ำมันของรุ่นนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ถังน้ำมันนี่จุน้ำมันได้ห้าลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะส่วนเครื่องยนต์ก็เป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะครับ หนึ่งลูกสูบ สองวาล์ว ตัวนี้ขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะฮะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปีนะฮะ สามหมื่น กิโลเมตรนะ ส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันในห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะฮะ นี่ฮะ ข้างหน้านี้จะเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันเลยนะครับ เนี่ยฮะแต่ว่าตัวล้อซี่ลวดข้างหลังจะเป็นสีดำ เนี่ยสีดำแล้วก็สติกเกอร์นะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆที่ชอบนะครับว่าชอบ แบบไหนนะครับล้อซี่ลวดก็ถูกกว่า สองพัน นะฮะ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กลายห้าก้านสีดำด้านนะครับ ขนาดยางก็เท่ากันเลยนะฮะหกสิบเจ็ดหน้าหลังเท่ากันนะขนาดยางหน้านี่ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ส่วนยางหลังก็ แปดสิบทับเก้าสิบ นะครับ ก็เป็นระบบยางในเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้ก็คือราคาที่ร้าน Honda จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะครับ ล้อแม็กนะตัวท็อป สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาท พร้อมโอนพร้อมทะเบียนพร้อมพรบนะฮะส่วนตัวรองท็อปก็จะเป็นเวฟร้อยสิบล้อซี่ลวดสตาร์ทมือดิสหน้า สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับราคานี้รวมจดทะเบียนเรียบร้อยหมดเลยนะฮะ นี่ฮะสวยเลยนะครับ ในส่วนของเงินผ่อนนะฮะสำหรับลูกค้าเครดิตดีอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ก็สามารถดาวเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะฮะ ล้อซี่ลวดสตาร์ทมือนะฮะจ่ายรับรถหนึ่งร้อยบาทนะครับค่างวดส่งงวดอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สี่สิบแปดงวดนะครับ ส่วนล้อแม็กนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับค่างวดส่งงวดอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้า บาทนะฮะค่างวดส่วนล้อซี่ลวด หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับ ค่างวดก็ต่างกันนะฮะส่วนเงินสดนี่ราคาต่างกันอยู่ สองพัน บาทนะครับเพื่อนๆพี่ๆเลือกคันไหนนะฮะ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะ ล้อแม็กก็สวยนะฮะ ล้อซี่ลวดก็สวยนะครับ ล้อแม็กก็จะเป็นสีน้ำเงินทั้งคันเลยนะครับนี่ฮะ แต่ถ้าล้อซี่ลวดก็จะเป็น สีน้ำเงินแล้วก็สีดำข้างหลังนะฮะ สองรุ่นนี้ก็ประหยัดน้ำมันมากนะฮะลิตรหนึ่งนี่ขับได้ถึง เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับเติม หนึ่งจุดสาม นี่ขับได้ถึงหนึ่งร้อยกิโลนะฮะ ก็ยอมรับว่าทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันนะสำหรับ HONDA Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะครับหรือว่าถูกใจในราคานี้ก็สอบถามเข้ามานะครับที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า นะครับร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะ เงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะฮะเงินสด เวฟร้อยสิบล้อแม็กตัวท็อปก็ สี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทรวมจดทะเบียนนะครับ ส่วนล้อซี่ลวดนะฮะสตาร์ทมือ สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ เนี่ยสวยทั้งสองคันเลยนะครับ สำหรับท่านใดสนใจนะฮะหรือว่าถูกใจก็สอบถามเข้ามานะฮะที่ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า ร้านของเราอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอกระสังนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับขอบคุณมากๆนะครับแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ